เล่ห์หัวใจรักร้ายตอนที่ 21 หัวใจไหวหวั่น ความเงียบกับท่าทางขรึมๆของเคลวินทำให้เธอไม่ได้เอ่ยสิ่งใดไป หลังจากอาบน้ำเสร็จเปลี่ยนเป็นชุดลำลอง เขาก็ทายาตามบริเวณผิวของเธอ ข้อเท้าที่ดูเหมือนจะมีรอยจากการบาดของหญ้าคานั้นหลายแห่ง มันจะช่วยให้แผลแห้งและหายไว เขาบอกด้วยสายตาอันห่วงใยจนเธอได้แต่มองดวงตาคู่นี้อยู่นาน ยานี้ผมผลิตเอง มันมีส่วนผสมของสมุนไพรช่วยสมานรอยแผลได้ดีมาก ในห้องแลบข้างล่างนั่นเหรอคะ เคลวิน ใช่ มันไม่ทำให้ปวดแสบปวดร้อนแบบยาที่ขายตามท้องตลาดด้วยนะ จริงสิคะ ฉันไม่รู้สึกแสบเลยค่ะ เย็นๆแล้วก็สบาย ไม่เหมือนยาสมานแผลอย่างพวกยาแดงยาหม่องอะไรพวกนั้นเลยค่ะ หญิงสาวตอบพลางมองท่อนขาและข้อเท้าของตัวเองที่ยังถูกเขาวางมันไว้บนตักและทายาให้อย่างเบามือ เธอนั่งอยู่บนเตียง เคลวินนั่งอยู่ข้างๆ สีหน้าของเขาครุ่นคิดบางอย่างอยู่ในใจ ต่อไปผมไม่ให้คุณไปไหนอีกจนกว่าจะหาตัวการเรื่องนี้เจอ ขอร้องนะมันตรา คุณต้องเชื่อฟังสามีของคุณนะ เสียงอ่อนๆจากคนพูดทำให้เธอแก้มร้อนอีกจนได้ ค่ะ แปลว่าอะไร ก็แปลว่าฉันจะพยายามทำงานที่บ้านนี้ จริงสิเคลวิน แซมยิงผู้ชายคนนั้นล้มคว่ำไปเลย ไม่รู้ว่าเขาตายหรือเปล่านี่สิคะ ฉันไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะคะ ไม่เห็นตอนที่แซมยิงเขาด้วย แซมใช้ที่เก็บเสียงน่ะ เขาตอบอย่างนั้น แล้วรถของคุณแม่จะไปเอามาได้เมื่อไหร่ล่ะคะ ฉันห่วงอุปกรณ์ของฉัน โห ที่รัก ชีวิตคุณสำคัญกว่าของพวกนั้นนะ ผมซื้อให้ใหม่ทุกอย่างถ้ามันเสียหายแล้วก็ ตอนนี้หิวหรือยัง ผมให้ป้าเนียนยกอาหารมาเสิร์ฟบนนี้ คุณต้องทานแล้วนอนพัก หัวใจผมแทบวายไปแล้วตอนที่ แซมรายงานเรื่องพวกนี้ ผมแทบคลั่ง ผมคิดว่าจะหาตัวคุณได้ยังไง ถ้าแซมพลาด ผมไม่อยากจะคิดเลยว่า มันทำให้ผมหมดสิ้นทุกอย่าง ผมอาจจะคลั่งจนกลายเป็นบ้า เสียงอันแหบพร่านั้นทำให้มันตราชะงักอีกครั้ง เธอตบตาของเคลวินด้วยความรู้สึกอันอุ่นซ่านในหัวใจ ร่างบางถูกรั้งเข้าไปกอดไว้แน่นอีกครา ฉันขอโทษเคลวิน คุณไม่ผิด ผมต่างหากที่ผิด ผิดเรื่องอะไรคะ ผมผิดที่ดึงคุณมายุ่งเรื่องนี้ตั้งแต่แรก ที่จริงผมไม่ควรจะตกหลุมรักคุณเลย มันตราคุณ มันทำให้ผมไม่เป็นตัวของตัวเอง ทุกครั้งที่คิดเรื่องของคุณแม้แต่กับผู้ชายคนอื่น ผมทรมาน ยิ่งรู้ว่าคุณต้องมาเสี่ยงชีวิตแบบนี้ด้วยแล้ว ผมกลัวเหลือเกิน กลัวว่าจะต้องเสียคุณไป กลัวคุณจะต้องมาเจ็บตัว หรือเกิดอะไรที่แย่กับคุณอย่างวันนี้ ผมทนไม่ไหวแน่ สีหน้าของเขานั้นมันตราไม่ได้เห็นเพราะถูกกอดไว้แน่น เขามีแค่เสียงปวดร้าวเท่านั้นที่ทำให้เธอได้แต่นิ่งงันไป ความคิดสับสนและว้าวุ่นจนบอกไม่ถูก เคลวินคะ ฉันไม่เป็นไร ฉันปลอดภัยดี ต่อไปคุณต้องเชื่อฟังผมนะมันตรา ผมไม่ให้คุณไปไหน โดยไม่มีคนของแกลน ไม่ว่าจะไปที่แกลเลอรี่หรือว่าที่ไหนๆ ผมจะให้แซมคอยดูแลคุณระหว่างที่ผมต้องทำงาน อย่าดื้อกับผมอีกเลยนะ ขอร้อง รู้ไหม ผมใจหายแค่ไหนที่คุณต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ก็ได้ค่ะ เคลวิน ฉันคงไม่กล้าไปไหนอีกแล้ว ว่าจะทำงานในบ้านนี้จนกว่างานแต่งงานจะเรียบร้อย ฉันคิดว่าอาจเป็นฝีมือของสาวๆของนายก็ได้ ที่เกลียดและอิจฉาริษยาที่นายได้แต่งงานกับฉัน ผมไม่มีผู้หญิงคนไหนนะมันตรา แต่ไม่ต้องห่วง แซมได้ภาพคนร้ายมาคนหนึ่ง เราสามารถตามหาต้นตอทั้งหมดได้แน่ ก็เว้นแต่ว่ามันจะโดนฆ่าตัดตอนไปก่อน แปลว่าหมอนั่นมันรอดเหรอคะ พาส่งโรงพยาบาลได้ทันนะให้ข้อหาดักปล้นรถเราไป เอาละคุณต้องทานมื้อค่ำแล้วก็พักผ่อน ผมจะไปหาพ่อซะหน่อย เดี๋ยวสิคะ อะไร คุณจะไม่บอกแม่ใช่ไหมคะ เรื่องที่ฉันดื้อไปเอาของที่แกลเลอรี่ทั้งที่คุณห้ามไว้แล้ว เรื่องนี้แม่รู้อยู่แล้วนี่นา ทำไมคุณต้องกังวลด้วย ฉันแค่กลัวว่าท่านจะคิดว่าฉันหนีงานแต่งงาน อะไรนะ หญิงสาวกัดริมฝีปากนิดๆก่อนจะเอ่ยออกมาเสียงแผ่วเบาว่า ฉันคุยกับพ่อเรื่องนี้แล้ว คุณแม่ได้ยินตอนฉันบ่นเรื่องจะหนีงานแต่งงานพอดีนะคะ ท่านเลยกลัวคอยตามประกบฉันตลอด นายไม่เห็นหรือไง แต่สาบานเลยนะ ฉันแค่บ่นเฉยๆ ไม่คิดจะทำจริงๆซะหน่อย ก็แค่หงุดหงิดแล้วก็ ร่างสูงนั้นกระชับไหล่ของเธอไว้แน่น พลางส่งสายตาพิฆาตมาให้ พูดมาให้หมดเลยนะมันตรา คุณคิดอะไรในใจเรื่องนี้ใช่ไหม ที่ทำให้คุณเย็นชากับผม คุณรักพอเกลเหรอ ฉันเปล่านะคะ ฉันเป็นเพื่อนกับพอ ผมก็เป็นเพื่อนกับแพร ผมไม่เคยคิดจะรักเธอ เหมือนที่คุณรักพอเกล ฉันไม่ได้รักพอ ความเงียบเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเคลวินก้มหน้าต่ำลงมาแทบชิดใบหน้าของเธอ สาบานเลยว่าคุณไม่ได้โกหกผม แล้วฉันจะโกหกเพื่ออะไรไม่ทราบเคลวิน นี่ ปล่อยได้แล้วนะ ฉันหิวแล้ว ประตูถูกเคาะเบาๆ พร้อมกับเสียงของแม่บ้านที่เอ่ยขออนุญาตนำอาหารเข้ามาในห้องนี้ มันตราหายใจโล่งอกที่ชายหนุ่มถอยห่างออกจากเธอเสียได้ หากแต่สายตาของเขากลับทอดจับที่ใบหน้าเธออยู่นาน แค่ไม่ได้รักพ่อแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะรักผม จะให้ดีคุณต้องบอกรักผมสักทีมันตรา หญิงสาวแลบลิ้นใส่ด้านหลังของเขาเมื่อชายหนุ่มทิ้งประโยคนี้ใส่หน้าเธอก่อนจะผละไปจากห้องนี้ท่าทีอารมณ์หงุดหงิดเล็กๆในแววตาของเขานั้น ต้องขนาดนี้เลยล่ะคะคุณหนูมันตรา คุณหมอหัวใจจะวายอยู่แล้วยังจะแลบลิ้นปลิ้นตาใส่กันแบบนี้อีกเมื่อไหร่จะโตล่ะคะจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะ แม่เนียนนั้นบ่นเบาๆทำให้เธอหันมายิ้มจืดเจือนกับนางเอ่ยขอโทษเสียงแผ่วในลำคอ ทานเลยนะคะเดี๋ยวจะเย็นไม่อร่อย ขอบคุณค่ะป้า แม่บ้านนั้นเดินหายไปแล้วหลังจากวางอาหารหลายรายการไว้บนโต๊ะ มันตราลงมือตักข้าวใส่ปากด้วยความหิวจัดทานข้าวไปคุณคิดถึงคำพูดของเคลวินเขาเพิ่งบอกว่าเขาตกหลุมรักเธอ นั่นมันเรื่องจริงแน่หรอมันตราอดจะสงสัยไม่ได้แต่ทำไมหัวใจเธอเต้นแรงแบบนี้เมื่อคิดถึงถ้อยคำของเขา ร่างกายนั้นอุ่นวาบไปทั้งตัว แตมเลื่อนสายตามองคุณหมอวัยหนุ่มที่อ่อนกว่าเขาเกือบ10 ปีด้วยแววตาขบขันเล็กน้อย ที่เห็นเคลวินแกลนเดินวนไปมาอยู่ตรงนี้หลายนาที ได้แค่มูลแค่นี้เอง มันอาจจะแค่นักเลงปลายแถวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเดอะปรินแค่แต่ก็สงสัยว่ามันจะเก็บใครกันแน่ระหว่างผมกับเจ้าสาวของคุณส่วนลุงอินนั้นตัดออกไปได้เลย นายเพิ่งมาถึงไม่กี่วันเองนะแซม ผมบอกแล้วไง นี่ ถ้าเคสเลอร์ไม่วุ่นวายเรื่องใน PG ที่ลอนดอนนั่นก็คงดีกว่านี้ผมกับอีริกเองก็เพิ่งชินทางในกรุงเทพไม่กี่วันมานี้เองทุกอย่างยังต้องอาศัยเครื่องนำทางบ้าชะมัดถ้านี่เป็นแค่ศัตรูเก่าของผมแล้วก็มันคงไม่ใช้พวกปลายแถวแบบนี้แน่ เคลวินปลายหางตามองคนของคริสตแวนหัวหน้ากาดที่พ่อของเขาส่งมาประจำที่บ้านหลังนี้หลังจากแน่ใจว่าจะมีงานแต่งงานของลูกชายคนเล็กเร็วๆนี้ แซมยักไหล่ของเขาเล็กน้อยเลื่อนจอดูภาพคนแปลกหน้าที่เขาถ่ายมาได้นั่น อีริกให้แวนสันเฝ้าอยู่ถ้าพวกมันส่งคนมาเก็บก็แปลว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ไม่ควรจะมองข้ามอย่างยิ่ง จำได้ว่าคราวก่อนทีมของรอยกับแม็กกี้โดนแม่สาวฉายาเจ้าของสารพิษเล่นงานแทบเอาชีวิตไม่รอดมาร์คเกือบพาเอวาน่าไปตายแม่สาวนั่นทำงานในโรงพยาบาลของแกลนซะด้วยนี่ นี่ขอโทษนะแซมฉันเป็นแค่หมอนะวันๆก็อยู่แต่ในห้องผ่าตัดจะเอาเวลาที่ไหนมาตรวจเช็คคนที่เข้ามาทำงานในโรงพยาบาลล่ะแต่ละปีมีหมอจบใหม่เข้ามาทำงานให้เราตั้งไม่รู้กี่คน ผมไม่ได้ว่านี่เป็นความผิดของคุณเคลวินแค่อยากให้ หากใครก็ได้มาตรวจตราคนที่เข้ามาในแกลนให้ถี่ถ้วนมากกว่านี้ ก็หวังว่ามันจะตามล่านายแทนเมียฉันเธอแทบไม่มีศัตรูที่ไหนนะ ชีวิตมีแค่งานวาดภาพเพื่อนแค่ 2-3 คนเท่านั้น จะมีคนคิดร้ายเธอได้ยังไง มันก็ไม่แน่นะครับคุณหมอ ใครๆก็อิจฉาที่คุณมันตราจะได้เป็นภรรยาของคุณหมอรูปหล่ออย่างคุณ เคลวินขมวดคิ้วกับคำพูดของแซม หมายความว่า ก็ใช่ เจนนิตาพยายามฆ่าเอวาน่าเพราะตกหลุมรักมาร์คพี่ชายของคุณนะ อย่าลืมสิ ผู้หญิงที่หมายปองคุณมีมากแค่ไหนล่ะ แซม นี่ฉันไม่ได้เจ้าชู้มากๆอย่างแม็กซ์หรือมาร์คหรอกนะ นายก็รู้ฉันแทบไม่มีเวลาขึ้นเตียงกับสาวๆด้วยซ้ำ งานที่โรงพยาบาลมีมากมายทำให้ฉันไม่มีเวลานอน เขาบ่นพลางสบถในลำคอเมื่อเห็นแววตายิ้มได้ของแซม อดจะหงุดหงิดไม่ได้กับข้อสันนิษฐานของแซม นี่แปลว่าถ้ามีคนตามล่ามันตราแล้วก็อาจเป็นศัตรูของเขาโดยตรงที่อยากสังหารมันตรา เพื่อทำให้เคลวินต้องเจอกับความเจ็บปวด ต้องสูญเสียคนรัก ไม่ก็เขาไม่อยากคิดไปไกลขนาดนั้น ที่จะต้องมีสาวๆคนไหน ใจกล้าพอที่จะกำจัดคู่แข่งด้วยวิธีนี้ ก็ยกเว้นแต่ แน่ใจว่าพอเควินจะยอมตกลงปลงใจแทนผู้หญิงคนนั้น ถ้าไม่มีมันตราสักคน นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะคาดเดาได้ถ้าไม่มีหลักฐานแน่นหนาพอ ก็เท่ากับว่าเป็นการปลักปลำ วูบหนึ่งเขาอดจะคิดถึงแพรมัสรินไม่ได้นี่สิ แม้จะพยายามบอกตัวเองแล้วก็ตามว่า คนอย่างแพรมัสรินไม่มีทางทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ได้แน่ แต่ความห่วงใยในตัวมันตรานั้นมากมาย จนเขาต้องลังเลใจ ชายหนุ่มหายใจออกมาหนักหน่วง เขาไม่รู้ว่าลึกลงไปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างมันตรากับพี่สาวนั้นย่ำแย่แค่ไหน แต่แพรมัสรินนั้นเขารู้จักหล่อนมาหลายปี มันนานพอที่เขาจะแน่ใจว่าหล่อนเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่ง คงไม่มีทางที่จะทำเรื่องโง่ๆแบบนี้แน่ อีกอย่างมันตราเป็นน้องสาวแท้ๆ แม้จะคนละแม่ก็ตามที เคลวินเชื่อว่าความผูกพันระหว่างสายเลือดอาจจะมีพอเยื่อใยอยู่บ้าง ความคิดของเขาแล่นไปไกล การสนทนาในคราวก่อน คราวที่เขาเป็นฝ่ายโทรไปหาหล่อนนั้น พอหล่อนรับสายเขาได้ แพรมัสรินทำท่าจะมีเรื่องคุยกับเขาสักอย่าง อาจจะเรื่องสำคัญ แต่ตอนนั้นเขาไม่ใส่ใจฟังเท่าที่ควร ห่างแต่ ห่วงแต่การเจรจาธุระของตัวเองมากกว่า ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณเคลวิน เรื่องของมันตรา ผมก็เหมือนกันแพร ผมอยากขอให้คุณเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้มันตรา เธอไม่มีใคร คุณพอที่จะรับหน้าที่นี้ได้ คุณพอจะช่วยผมได้ไหม ไม่มีทางเคลวิน นี่คุณยังจะหวังว่าฉันจะทำหน้าที่พี่สาวที่แสนดี กับน้องสาวที่แย่งคนที่ฉันรักไปงั้นเหรอ ฝันไปเหอะ คุณไปหาคนอื่นได้เลย ฉันไม่ใจพระพอ ถ้าคุณคิดจะโทรมาเพราะเรื่องนี้ฉันว่าฉันขอตัวก่อนดีกว่าฉันมีงานต้องทำหล่อนวางหูไปโดยไม่ทันฟังคำทักท้วงของเขาเลยสักคำแพรมัสรินยามนี้หล่อนไม่ได้อ่อนหวานอย่างที่เขาเคยเห็นน้ำเสียงก็กระด้างเย็นชาแสดงออกชัดเจนว่าไม่ต้องการที่จะติดต่อกับเขาอีกไม่ว่ากรณีใดๆ หล่อนกำลังตามตื้อพอเกลอยู่นี่นา วางสายเสร็จชายหนุ่มก็ไปหาหล่อนถึงแกลเลอรี่ที่เคยไปหาหลายครั้งแต่แพรมัสรินไม่ได้เข้ามาทำงานหลายวันแล้วมีแค่แมตตี้กับคู่หูของหล่อนคอยรับหน้าเขาอยู่ในแกลเลอรี่ที่นั่น เคลวินคิดว่าเขาไม่อยากเสียเพื่อนดีๆไปโดยไร้เหตุผลที่เพียงพอแบบนี้ ฮ่า มันเหมือนทำอะไรแย่ๆอยู่ฉันไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเคลวินแต่คิดว่าคงเป็นเรื่องพอเกลนั่นก็ได้หมู่นี้แพรตามติดหมอนั่นยังกับปาท่องโก๋งานการมีก็ไม่ยอมทำแมตตี้หรือมิรินดานั้นบอกเขาด้วยอาการหนักใจเช่นกัน มันก็ผิดหวังเรื่องคุณนั่นล่ะเลยทำอะไรแย่ๆแบบนี้บอกอะไรไม่ฟังสักอย่างนี่ก็ทำท่าจะไปยุ่งกับ ท่าทางของมิรันดานั้นเหมือนหลุดปากพูดอะไรบางอย่างออกมาหล่อนทำท่าอึดอัดเมื่อโดนเขาจ้องมองด้วยความสงสัย เคลวินเห็นหล่อนยักไหล่นิดๆก็ยายมินอะไรนั่นน่ะสิมันสอบถามหาประวัติครอบครัวคุณหญิงสิริสาอย่างกับนักสืบท่าทางพิลึกถามอะไรก็ไม่บอกสักอย่างสงสัยว่ามันอยากเป็นสายลับมากกว่าศิลปินละมั้ง ไม่ใช่แค่นั้นนะเคลวิน ผมว่าแพลน่ะกำลังเอาตัวไปเสี่ยงกับอะไรก็ไม่รู้วันก่อนก็นัดดินเนอร์กับคุณอาชาวินหลานชายคุณหญิงสิริสาผมเตือนก็ไม่ฟังหมอนั่นเห็นยิ้มยิ้มแบบนั้นเจ้าชู้ตัวพ่อเลยนะคุณมาก็ดีแล้วน่าจะเตือนแพรบ้างบอกแพรว่าอย่าไปยุ่งกับหมอนั่นจะเดือดร้อนเปล่าๆพ่อผมเคยบอกไว้ว่าคุณหญิงศิรสาน่ะเป็นนักพนันตัวยงเลยล่ะ คำสนับสนุนจากเพื่อนหนุ่มของแมตตี้ที่ชื่ออดิศรนั้นทำให้เคลวินถึงกับนิ่วหน้า ทำไมเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าเพื่อนสนิทของคุณดาริกามารดาของเขานั้นเป็นนักพนันในเมื่อเคลวินก็เห็นท่านไปมาหาสู่ที่บ้านเขาบ่อยครั้งทีเดียว บางทีเรื่องนี้อาจจะถามคุณดาริกาดูเขาคิดถึงคำบอกเล่าของแมตตี้และอดิศรด้วยความสงสัย ว่าแพรมัสรินกำลังทำอะไรอยู่กันล่ะ วันนั้นเขาไม่ได้เจอกับหล่อนก็จริงพออีกวันเขาก็ไปหาหล่อนอีกครั้งคราวนี้ชวนหล่อนมาทานมื้อค่ำที่บ้านนี้ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมแพรมัสรินทำไมยอมตกลงเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้มันตราง่ายได้แบบนี้เขาเองก็อดสงสัยไม่ได้มองหาร่องรอยอาลัยอาวรณ์จากสายตาของหล่อนก็แทบไม่เจอ แพรมัสรินนอกจากจะทำเย็นชาใส่เขาแล้วหล่อนยังทำท่าห่างเหินกับเขาอีกด้วยจนเขาเองก็รู้สึกอึดอัดเพราะหาคำพูดสำหรับการสนทนาไม่เจอเลยได้แต่นิ่งเงียบอยู่ในห้องรับแขกอยู่อย่างนั้น กระทั่งมันตราลงมาจากห้องเขายอมให้เธอไปเก็บอุปกรณ์วาดภาพที่แกลเลอรี่นั่นกับแซม นึกยินดีที่ตนเองคิดถูกที่ให้แซมไปกับมันตราถ้าไม่อย่างนั้นเอง ก็ไม่แน่ใจได้ว่าปลานนี้มันตราจะปลอดภัยอยู่หรือเปล่า คิดขึ้นมาทีไรก็อดจะใจหายวูบไม่ได้ทุกครั้ง เดินกลับมาที่ห้องนอนเวลาเกือบ 4 ทุ่มหลังจากคุยกับแซมเพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้เรื่องอะไรมากนัก เขาคงต้องรอให้คนของคริสตามสืบเรื่องนี้อีกที แต่ตอนนี้ที่ต้องทำก็คือห้ามมันตราออกไปไหนจนกว่าจะเสร็จงานแต่งงาน นี่น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการป้องกันเรื่องแย่ๆแบบวันนี้ คุณพ่อคุณว่าไงบ้างคะเคลวิน คนนอนอยู่บนเตียงนั้นปลือตามาถามเขาเสียงเบา ไม่มีอะไร เราไม่รู้ว่าคนร้ายกลุ่มนี้ต้องการอะไร อาจจะเป็นแค่พวกปลายแถวมากกว่า เขาตอบพลางแทรกตัวลงกับผ้าห่มผืนเดียวกัน กอดร่างบางแนบแน่น กดจมูกโด่งกับเรือนผมนุ่มเบาๆ ผมห่วงคุณมากเลยนะมันตรา ผมแทบคลั่งนะ เขากระซิบบอกอีกครั้งก่อนจะถอนหายใจหนักหน่วงออกมา ฉันรู้ค่ะ ต่อไปคุณต้องเชื่อฟังผม เวลาผมห้ามอะไรคุณต้องเชื่อ เข้าใจไหม คุณดูแลตัวเองไม่ดีเท่าที่ควรเลย ฮะ แน่ล่ะ ใครจะเก่งเหมือนยายแพรล่ะ ขานั้นเขาสายแข็ง ไม่เห็นต้องเปรียบเทียบกับแพรเลย ผมแค่อยากให้คุณดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ ผมเป็นห่วงคุณนะ ฉันรู้แล้วนะคะ แล้วก็เลิกเถียงผมได้แล้ว ผมไม่อยากทะเลาะกับคุณนะ ใครเขาอยากทะเลาะด้วยล่ะ เสียงบ่นนั้นดังอุบอิบเมื่อต้องซุกหน้ากับอกของเขา เคลวินแอบยิ้มในความสลัวของแสงไฟดวงเล็ก เขาอดจะยินดีไม่ได้ที่เหตุการณ์วันนี้มันผ่านไปด้วยดี แม้ว่ามันเหมือนนรกสำหรับเขาก็ตามที ช่วงเวลาแบบนั้นชายหนุ่มยอมรับว่าเขาไร้สติได้ง่ายที่สุด อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เขารักเธอเข้าแล้ว ชายหนุ่มบอกตัวเองในใจอย่างนั้น โปรดติดตามเล่ห์หัวใจรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติ๊กเกอร์ กดติดตามช่อง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ